คนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ อยู่ไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ ใบที่สองค่ะ สิบเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ Tower ค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ การงานของคุณมั่นคงนะคะ ค่อนข้างที่จะมั่นคงในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยมีความสำเร็จนะคะ และต้องบอกว่าบางคนเนี่ยที่มองโอกาสอยู่นะคะ โอกาสกำลังมาหาคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ดีมากเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้จะมีการ เอ่อ จะมีรายได้เข้ามานะคะ ค่อนข้างจะดีนะคะ ในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จาก งานประจำนะคะ หรือว่ารายได้ที่ได้มาจากงานที่ได้มาจากจ็อบเล็กจ็อบน้อย บางคนอาจจะมีโชค เล็กๆน้อยๆได้ในช่วงเวลานี้นะคะ หรือว่าลงทุนอะไรไปแล้วก็ได้กำไรกลับมานะคะ แต่คุณอาจจะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของบ้านของคุณนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของข้าวของนะคะ ในบ้านพังเสียหายหรือว่าสูญหายได้นะคะ หรืออาจจะต้องเอ่อมีปัญหากับคนในบ้านนะคะ อาจจะมีปากเสียงกัน หรือว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจกันในช่วงเวลานี้ได้นะคะ ก็ต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ ทุกอย่างสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ แล้วก็จะมีทางออกที่ดีสำหรับคุณแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดคุณมีสตินะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ